สวัสดีครับพวกผม Toze Channel นะครับกับท่านและแม็กซ์สุกิจตอนนี้ผมอยู่ที่ Gump's cross ครับถนนเจริญนครนะครับเขตคลองสานกรุงเทพนี่เอง นะครับ ครอสกัม นะครับ Gump's cross อะกัมเนี่ยกัมแล้วก็เนี่ยครอส Gump's cross นะครับก็คือมันจะมีกัมตรงอารีใช่ไหมอันนี้ Gump's cross นะครับผมดูหน้าตึกซะก่อน นะครับผมไม่ธรรมดาโค้งเขาจะสวยๆมีอยู่ประมาณห้า ห้าล็อกนะครับ ประมาณสามสี่ชั้นโดยประมาณนะครับผมอันนี้ก็เป็นกาการันผมชอบเป็นเรียกว่าการุน <laughs> ก็เขียนเหมือนการุนจริงครับผมไม่ชอบเรียกว่าการุนไงเรียก Gump's cross นะครับผมอ่ะมาด้านนี้ครับเขาจะมีโต๊ะน้ำเงินสวยๆรวมถึงฝาท่อนะครับผมที่ไม่เหมือนใครนะครับเพราะว่าเป็นฝาท่อที่มีลายกัมนะครับเจริญนครก็คือต้องที่นี่แน่ๆคงเป็นอารีเขตพญาไทยังไม่ได้เลยนะครับผมเพราะมันมีเขตพญาไทด้วยที่นึงนะคือกัมอารีนะครับ อ่ะโอเคเราขึ้นมาด้านบนกันนะครับตรงนี้ก็จะมีร้านกาการการุน <laughs> การันการัน ถูกไหมครับแล้วก็จะมีแบบโหล็อกยาวๆปุ๊บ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 ไปหมดเลยชื่อร้านเพียบเลย นะครับผมแล้วก็มีรูปเด็กน้อยสาวน้อยคนนี้พร้อมกับสุนัขข้างๆนี้ นะครับผมโอ้โห ดอกไม้เต็มไปหมดเลยนะครับ ใช่แล้วก็ร้านพัคคามาร่า <laughs> ใช่ อยากอยากลองซื้อดูเหมือนกันนะโหแต่รอถึงสิบเอ็ดโมงนะไม่รู้จะรอกันไหวป่ะนะครับ ได้มา แล้วข้างๆนี่มีอะไรนะชับบี้ โหเหมือนตู้ติ๊กเกอร์เหรอ เออตัวเหมือนตู้ติ๊กเกอร์ นะครับเฟตโปรบาร์โอ้โหอะไรเนี่ย ใช่ อันนี้ดูกันพอคร่าวๆนะ อาจจะไม่ได้ลงลึกในรายละเอียดมากนะครับแบบถึงขนาดแบบโหแบบ ดูทุกร้านเลยอะไรเงี้ยอันไม่ถึงขนาดนั้นผมแค่ดูพอผิวๆนี่แล้วก็มีแบบมานั่งเป็น กัม เก๋ๆนะครับผมเนี่ย มีคำว่ากัมด้วย นะครับผม Gump's cross นะครับแล้วก็ทางด้านนี้ครับก็จะมีรูปภาพอีก สองรูปด้วยกันซึ่งเป็นรูปใหญ่ๆยาวๆรูปเดียวนี่แหละ แต่ถ้าเป็นแนวนอนจะแบ่งได้สองภาพจะเป็นรูปสาวน้อยเหมือนกันอันนั้นสาวน้อยเสื้อสีน้ำเงินอันนี้สาวน้อยเสื้อเขียว นะครับผม Shopping Therapy นะครับผมเป็นคนที่แบบชอบช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ด้านบนโอ้โห มีมีแบบเหมือนแหย่กันเองพี่กับน้องแล้วไงไม่รู้นะครับ ใช่ Gump's cross เป็นลายสาวน้อยเพิ่มอีกสองคนด้วยกันนะครับผม จริงๆมีลิฟต์นะแต่ผมขอลองเดินบันไดดูแล้วกัน นะครับมีอะไรนะ Sky Flow เหรอ Rooftop Cafe นี่ครับ Gump's cross เมื่อกี้มืดๆใช่ไหมผมเหมือนตกใจเลย <laughs> ไปติดไปติดไอ้อะไรตรงแบบทางขึ้น นะครับผม นี่ครับ Gump's cross นี่มีร้านอะไรครับเนี่ยอยู่ตรงนี้ ใช่อุ้ยมีหลายร้านเลยครับนี่ขึ้นบันไดมาอีกก็ได้ ใช่ครับ ใน Forest Cafe โอ้โห Chubby Boy เอสโร อาซาบู ใช่อย่างมาตรงนี้ครับเห็นชัดกว่าเดิมอีก นะครับผม Chubby Boy เปิดสิบโมง ใช่ ลอง ลองขึ้นลิฟต์ดูไหมครับว่ามีอะไรบ้าง โอ้อันนี้อันนี้วิวเห็นระเบียงเลยนะร้านเจี้ยนชา นะครับผมลองขึ้นลิฟต์ดูครับ เมื่อกี้ชั้น เอ็ม ใช่ไหมนี่เดินขึ้นมาเป็นชั้นสองแล้ว นะครับ นะอยู่ตรง Chubby Boy พอดีเลย อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเข้าลิฟต์มากันนะครับ Hello Chef ในชั้นสูงสุดเลยครับชั้นสี่เนี่ยก็ได้ ใช่ลองดู นะครับเพราะว่าไม่เคยมาจริงๆนะ โอ้มี โอ้โหแบบ ร้านเยอะมากๆคามสปาอ๋อสกายโฟร์ชั้นสาม โอ้นี่ติด โลงข้างในครับไม่มีอะไร ในชั้นสามครับมาเลยครับ ไม่มีอะไรครับสปาใช่ครับเหมือนเหมือนเจอห้องอะไรสักห้องนึงแล้วเหมือนแบบ เป็นห้องเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนแบบเข้าไปเจอห้องเดียวเลยไม่มีอย่างอื่นแล้ว นะครับผมชั้นสามครับเห็นให้ดูอยู่นะ ยังมีวิวให้ดูยังมีอะไรให้ดูเลยนะ การคอร์ส ใช่ครับเห็นวิวด้านนี้เลยครับ ถนนเจริญนคร นะด้านหน้าตรงไปทางไหนอีกนิดเดียวจะเจอเสนาเฟสกับ ไอคอนสยามนะครับอยู่ไม่ไกลกันมากพูดง่ายๆว่าย่านนี้ห้างเริ่มเยอะแล้วนะครับ ชั้นสาม นะครับร้านยังน้อยอยู่ครับตรงนี้ ใช่แต่มีรูปภาพให้ดู เก๋ๆรูปภาพอาจจะดูแบบ ดูล้ำลึกซะหน่อย ลึกล้ำล้ำลึกเอออะไรอย่างเงี้ยและอยู่ชั้นสูงสุดของตรงรูปภาพพอดี นะครับ นี่ตรงพัดลมหมุนพอดี นะครับ อ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับกับ Gump's cross ครับผม นะเดี๋ยวผมขอตัวไป รับประทานอาหารก่อนนะครับหิวมากๆไม่รู้จะทานร้านไหนดีนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ